ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการไล่ลมปั๊มน้ำมัน ทู ที ของค่าย Honda ทุกรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ เอ็น เอส อาร์ Nova Dash Nova Tena นั่นแหละนะครับ Honda Beat R Honda Dash นะครับ แอล เอส นะครับก็นะครับจะต้องทำการไล่ลมปั๊มน้ำมัน ทู ที เหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้ทำการผ่าเครื่อง Honda Nova อาร์ เอส คันนี้นะครับเพื่อนๆประกอบเข้าไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายของการประกอบเครื่อง Nova แล้วล่ะนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆซึ่งในขั้นตอนสุดท้ายนั้นก็คือขั้นตอนของการปรับจูนน้ำมัน ทู ที นะครับเพื่อนๆเพื่อนะครับให้น้ำมัน ทู ที นั้นเข้าไปหล่อลื่นเครื่องยนต์นะครับให้เหมาะสมให้เพียงพอต่อการใช้งานนะครับเพื่อนๆซึ่งทุกครั้งที่ผมทำการประกอบเครื่องรถสองจังหวะเสร็จไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับผมจะทำการถอดล้างไส้กรองปั๊มน้ำมัน ทู ที นะครับเพื่อนๆซึ่งไส้กรองปั๊มน้ำมัน ทู ที นะครับอาจะอยู่ที่บริเวณทางออกถังน้ำมัน ทู ที ของรถทุกรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับย้ำนะครับที่ถังน้ำมัน ทู ที นะครับตรงบริเวณทางน้ำมันออกหรือว่าสายน้ำมันออกนะครับจะมีไส้กรองอยู่ทุกรุ่นนะแต่ไม่รู้ว่านะครับอายุรถขนาดนี้จะยังคงเหลืออยู่หรือไม่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าบางทีไปเปลี่ยนสายน้ำมันก็ถอดทิ้งไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ อ่ากรองไส้แล้วกรองไส้นะครับหรือว่ากรองหยาบนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะสวมอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นของตระกูลโนวานะครับทั้งหมดเลยนะครับ Honda จะอยู่ลักษณะแบบนี้แล้วก็เป็นท่อใหญ่สวมเข้าไปลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งนะครับเราจำเป็นจะต้องทำการล้างไส้กรองนะครับ เราจำเป็นจะต้องทำการล้างไส้กรองทุกครั้งนะครับเพื่อให้น้ำมันเดินลงมาที่ปั๊มได้สะดวกนะครับ เพื่อป้องกันอาการน้ำมัน ทู ที ลงไม่ทันหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันอาการไส้กรองอุดตันนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนอกจาก ไส้กรองน้ำมันจะอุดตันแล้วนะครับเพื่อนๆก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำให้น้ำมัน ทู ที ไม่ลงไปที่ปั๊มนะครับเพื่อนๆนั่นก็คืออาการฝาถังอุดตันนะครับที่ฝาถังน้ำมัน ทู ที ของรถทุกค่ายนะครับจะมีรูน้ำมันอาจจะมีรูอากาศอยู่หนึ่งรูนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆเอาลมเป่าดูสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆผมเห็นนะครับฝาถัง ทู ที ในหลายๆรุ่นที่ หลุดหลวมสึกหรอนะครับก็เอาถุงพลาสติกไป พันแล้วก็ยัดลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับ อาการแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้อาการที่เพื่อนๆเจอก็คือร้อนแล้วดับนะครับเพราะว่าน้ำมัน ทู ที ลงไม่ทันลงไม่พอนะครับเพื่อนๆในเมื่อไม่มีออกซิเจนหรือว่าไม่มีอากาศเข้าไปภายในถังน้ำมันน้ำมันก็จะไม่ลงนะครับเพื่อนๆจากอาการที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็ยังคงมีอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้น้ำมัน ทู ที ลงไม่พอลงไม่ทันนะครับเพื่อนๆก็คืออาการของสายน้ำมันบีบลีบตีบตันนะครับเพื่อนๆสายน้ำมันที่เราไปซื้อมาใส่ณปัจจุบันนี้เมื่อโดนความร้อนหรือว่าใช้งานนานไปนะครับสายน้ำมันก็จะหดตัวแล้วก็บีบนะครับให้ท่อทางเดินน้ำมันของเราเล็กลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้น้ำมัน ทู ที ลงไม่พอมีอาการเครื่องร้อนแล้วดับเครื่องยนต์สึกหรอเร็วนะครับอันเนื่องมาจากขาดน้ำมันหล่อลื่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำการเคลียร์ไส้กรองน้ำมัน ทู ที แล้วก็ฝาถังแล้วนะครับสายน้ำมันเคลียร์แล้วนะครับทีนี้ก็จะเข้ามาสู่ขั้นตอนของการไล่ลมนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าหากเรานะครับไปยุ่งเกี่ยวกับ น้ำมัน ทู ที นะครับเพื่อนๆทำให้น้ำมันขาดระบบนะ เราจำเป็นจะต้องทำการไล่ลมปั๊มน้ำมัน ทู ที ทุกครั้งนะครับสำหรับรถสองจังหวะทุกค่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเพื่อนๆก็จะมีจุดมีน็อตให้เราทำการไล่ลมอยู่นะครับเพื่อนๆ นะของค่าย Honda จะใช้ประแจเนี่ยเบอร์หกเบอร์เจ็ดเนี่ยนะครับเพื่อนๆเบอร์หกเบอร์เจ็ดในการคลายน็อตนะครับคลายน็อตไล่ลมน้ำมัน ทู ที นะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเพื่อนๆถามว่าเราไม่ไล่ลมได้ไหมเดี๋ยวระบบของเครื่องยนต์จะไล่ลมเองนะครับสามารถทำได้แต่นะครับลูกสูบของท่านจะเบรกก่อนที่น้ำมันอ่าก่อนที่ปั๊มจะไล่ลมหมดนะครับเพื่อนๆลูกสูบจะเบรกก่อนนะ ดังนั้นให้ถอดทำการไล่ลมจะดีกว่าให้ระบบมันทำงานเองนะครับเพื่อนๆ ในการไล่ลมปั๊มน้ำมัน ทู ที ก็แค่คลายน็อตออกเฉยๆนะครับเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรนะนี่ให้เพื่อนๆดูกันชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆว่า เวลาที่เราคลายน็อตไล่ลมออกนะครับเพื่อนๆ ในช่วงแรกก็จะเป็นนะครับอากาศออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นอากาศออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นน้ำมันนะครับน้ำมันถึงจะออกมาตามหลังนะครับเพื่อนๆ ในขณะที่เราทำการไล่ลมนั้นนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆเห็นไหมนะครับขณะที่ เราคิดว่า ไล่ลมหมดแล้วนะครับก็ยังมีฟองอากาศออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆดังนั้นในการไล่ลมปั๊มน้ำมัน ทู ที นะครับควรที่จะปล่อยให้น้ำมัน ทู ที ไหลอยู่สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับเพื่อนๆเอาชัวร์ไว้ก่อนนะ หลังจากที่เราได้ทำการไล่ลมน้ำมัน ทู ที ไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เพื่อนเอาชัวร์เอามั่นใจก็คือเป็นนาทีสองนาทีแหละนะครับ ปล่อยให้มันไหลออกมานะครับ ปล่อยให้น้ำมัน ทู ที จากถังนะครับ ดันอากาศออกมาจากปั๊มให้หมดนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดน็อตเข้าไปนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำการปิดน็อตเข้าไปในขั้นตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ ในการที่เราประกอบรถสองจังหวะนะครับเพื่อนๆในช่วงนี้ในช่วงที่เราทำการไล่ลม ปั๊ม ทู ที นะ เราจำเป็นจะต้องใช้น้ำมัน ทู ที ผสมเข้าไปที่ถังน้ำมันเบนซินนะครับเพื่อนๆนะครับ เราใช้ ทู ที ผสมเข้าไปที่ถังเบนน้ำมันเบนซินนะ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงที่เราทำการไล่ลมนั้น เราจะต้องมีการสตาร์ทเครื่องอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็หลายนาทีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆถ้าหากเครื่องยนต์นะครับขาดระบบ ทู ที ไปนะครับเพื่อนๆอาจจะทำให้ลูกสูบเบรกตั้งแต่ตอน run-in ตอนสตาร์ทนี่เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าดังนั้นก็นะครับให้เพื่อนๆเอาน้ำมัน ทู ที หรือว่าน้ำมันเครื่องผสมลงไปในถังเบนซินก่อนนะครับเพื่อนๆอ่าเป็นสำรองไว้ก่อนว่างั้นนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นให้เพื่อนๆถอดสายน้ำมัน ทู ที นะครับสายน้ำมัน ทู ที ที่เป็นลักษณะรูปตัว S นะครับเพื่อนๆรูปตัว S นะครับ อ่าถอดออกมานะครับ ถอดท่อนไหนก็ได้นะครับอ่าถอดท่อนที่ติดกับคอลีดก็ได้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำการถอดออกมาก่อนนะครับอ่าถอดออกมาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าน้ำมัน ทู ที นะครับของเรานะครับไล่ลมเสร็จสับเรียบร้อยเราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับปั๊มน้ำมัน ทู ที สามารถสร้างแรงดันหรือว่าสามารถจ่ายน้ำมัน ทู ที ให้กับเครื่องยนต์ได้หรือไม่นะครับนี่เอาคีมดึงออกมาเลยนะครับ ผมจะดึงเอาท่อนในออกมานะครับ สายน้ำมันที่เป็นตัว S นะครับที่ต่อกันกับปั๊ม ทู ที นี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับดึงออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ดึงสายน้ำมันออกมาเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับก็ถึงขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องแล้วก็เร่งเครื่องเพื่อให้ อ่าเพื่อทำการตรวจเช็คนะครับว่าปั๊มน้ำมัน ทู ที ของเราได้ทำงานเป็นปกตินะ บางท่านอาจจะใช้ลักษณะสตาร์ทเดินเบาไว้แล้วก็ไปเร่งที่ปั๊ม ทู ที เร่งจนสุดเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อเร่งให้ปั๊ม ทู ที จ่ายน้ำมันออกมานะครับเพื่อนๆเราจะดูว่าอ่าน้ำมันเนี่ยนะครับจะจ่ายตามรอบเครื่องหรือไม่จะจ่ายมากจ่ายน้อยแค่ไหนเราก็เร่ง เร่งที่ปั๊ม ทู ที ดูนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าถ้าน้ำมันยังไม่มาก็เร่งเร่งเครื่องช่วยสักหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าน่าน้ำมันก็นะครับ เริ่มมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่น้ำมันก็เริ่มมาแล้วอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะเห็นไหมนะครับเพื่อนๆถ้าเราไม่เอาน้ำมัน ทู ที ผสมลงไปในถังนะครับในช่วงนี้นะครับรถอาจจะลูกสูบเบรกลูกสูบติดก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือใครที่คิดว่าน้ำมัน ทู ที แห้งถังแล้วนะครับขาดระบบแล้วจะทำการติดเครื่องเพื่อให้ระบบมันไล่ลมเองก็พิจารณาดูนะ แค่เรานะครับไล่ลมปั๊มนะครับ เรายังติดเครื่องนานขนาดนี้นะครับ น้ำมันถึงจะมาถึงปลายสายน้ำมัน ทู ที นะ ปั๊มถึงจะดันน้ำมันมาถึงปลายสายนะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้ตัวรถมันไล่ลมเองนะครับ มันสามารถทำได้จริงครับ แต่ว่าโอกาสที่ลูกสูบจะร้อนลูกสูบจะเบรกปลอกจะลายเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการประกอบทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เอารถออกไปทำการเทสทดลองขับนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ารถคันนี้ เดิมทีรับงานเข้ามาบอกว่าขับได้แค่ สี่สิบ แล้วรถวูบดับนะครับเพื่อนๆ ในเคสนี้นะครับผมซัดไปประมาณ หนึ่งร้อย นะครับเพื่อนประมาณ หนึ่งร้อย นะ เพราะว่าก่อนที่ผมจะออกไปเทสนะครับ ผมได้ทำการ run-in ไว้แล้วประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้นะครับหลังจากที่ทำการทดลองขับมาแล้ว เราก็มาดูสีหัวเทียนนะครับเพื่อนๆนะครับ สีหัวเทียนตัวนี้ไม่ใช่ขาวนะครับเพื่อนๆออกเทาๆนะครับเพื่อนๆออกเทานะครับเพื่อนๆนะก็ยังไม่ออกแดงนะครับเพื่อนๆก็แสดงว่าเครื่องยนต์เรายังร้อนอยู่นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องปรับจูนน้ำมันเบนซินลงไปอีกนะครับเพื่อนๆอาจจะ ปรับที่เข็มเร่งก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าส่วนผสมยังบางอยู่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเทาค่อนข้างจะออกไปทางสีขาวนะครับเพื่อนๆนะ เอานะครับเพื่อนๆใน การประกอบเครื่องโนวาทั้ง สิบห้า ตอนก็นะครับคงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆสำหรับน้องๆช่างมือใหม่ที่จะทำการซ่อมแซมในรถสองจังหวะทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อก็ไม่ได้แตกต่างกันอะไรมากมายนะครับเพื่อนเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ